สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva นะครับ และเราอยู่กันในกิจกรรมครบรอบ 3 ปี Ragnarok นะครับผม โดยที่วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปดู NPC ในกิจกรรมทั้งหมดเลยว่าแต่ละตัวอยู่ตรงไหน และแต่ละตัวมีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะครับ โดยผมจะพาไปดูรีวิวกันสั้นๆ และบอกคุณสมบัติสั้นๆนะครับ แต่ครบถ้วนไม่ตกหล่นตรงไหนเลยครับผมโดย NPC ในกิจกรรมนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่ 9 NPC ครับ และ 9 NPC นั้นก็จะมี 1 NPC ที่ทำกิจกรรมได้ตั้ง 2 อย่างเลยครับ เราไปเริ่มดูกันเลยเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ คลิปมันจะได้ไม่ยาวจนเกินไป ส่วนใครเคยดูแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ และส่วนใครที่ยังไม่เคยดู เราไปทัศนาพร้อมกันเลยครับ โดยก่อนที่จะไปดูนะครับว่า NPC กิจกรรมนั้นมีอะไรและเป็นแบบไหนบ้าง ใครที่เพิ่งเข้ามารู้จักเราเป็นครั้งแรกนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่องของเรากำลังมุ่งหน้าสู่ 5,000 Subscribe ครับผม เรามาเริ่มต้นกันที่ NPC ตัวแรกครับ ขอเรียก NPC ตัวนี้ว่า NPC Almighty ละกัน เพราะว่าชื่อข้างล่างเรียกยากมากครับ ทำหน้าที่ไว้รีสกิลและก็รีสเตตัสครับ อยู่ได้ถึงวันที่ 8 มิถุนายน 2566 เท่านั้นนะครับผม ไปดูคลิปหลังจากวันที่ 8 ก็จะไม่สามารถรีสกิลและรีสเตตัสได้แล้วนะครับผม โดย NPC อยู่ที่เมืองกิฟเฟนด้านขวาบนหรือตรงจุดที่ผมยืนนะตรงนี้ครับลำดับถัดมานะครับเราก็จะมาอยู่ในโซนกิจกรรมครับ ซึ่งโซนกิจกรรมนี้ก็จะอยู่ที่ล่างพอนเทล่าครับผม เกิดมาที่อิสลูดแล้วเดินมาไม่เจอ NPC นั่นแสดงว่าคุณไม่ได้เกิดอิสลูดที่แนวหนึ่งครับ และก็ไม่ต้องตกใจให้คุณเดินเข้าไปในพอนและเดินกลับออกมาอีกรอบหนึ่งทุกอย่างจะรีกลับไปเป็น map ปกติครับ แล้ว NPC พวกนี้ก็จะโผล่มาครับผม NPC ตัวถัดมานะครับก็จะเป็น NPC ชื่อว่า TAMARIN ครับผมจะช่วย enchant ปากปืนให้เรานะครับ โดยที่การจะ enchant ปากปืนได้นั้น เราต้องมีใบ enchant ก่อน ซึ่งใบ enchant ก็จะได้จากกล่องเลเวล 185 ครับผม และในลำดับถัดมาก็จะเป็นการซื้อข้าวต้มครับ ในราคา 5,000 เซนนี่ ผมซื้อเป็นตัวอย่างให้ดูสัก 10 ชิ้นก่อนครับ ต่อมาโซนใกล้กันเลยนะครับ ก็เป็น NPC ที่ชื่อว่า Mayo Mayo ครับ โดย NPC Mayo Mayo นั้นจะทำการ enchant ในส่วนของ costume กระต่ายที่เป็นคอร์ส3ส่วนบน และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในคอร์สส่วน garment ที่เป็นกระต่ายติดหลังนะครับ ซึ่งตอนนี้เลเวลผมยังไม่ถึง ผมยังไม่สามารถ option มันได้ โดยที่เราจะ enchant มันได้นั้นครบทั้ง 4 ส่วนนะครับ เราต้องมีใบ Enchant Stone Headgear และก็ Enchant Stone Garment ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูด้วยเลย ถ้าใครยังไม่เคยออฟก็ดูตรงนี้ได้เลยครับ ส่วนใครเคยออฟแล้วไปทำสแตมป์ต่อไปได้ครับ เลือก Enchant Stone Costume เราก็เลือกในส่วนของ Love Rabbit Hood ครับ ซึ่งเป็นคอร์ส3ส่วนบนที่เรามีณตอนนี้เนาะ แต่ถ้าใครมีครบทั้ง 2 ส่วน ก็เลือกออฟทั้ง 2 ส่วนได้เลยครับ เรียบร้อยครับ เราไม่ต้องใส่เอาไว้ เราถอดเอาไว้ครับ แล้วเขาก็จะ option ให้เราพร้อมกับเอาใบ option ตรงนั้นออกไปด้วยครับผม โดย option ตรงนี้ก็จะเป็นไปตามอาชีพที่เราเล่นครับ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของ NPC หลุยหรือทหารถือหอกครับ NPC ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการแลกอาวุธเริ่มต้น แล้วก็อาวุธ booster รวมถึง Shadow Booster ด้วยครับ โดยการแลกนั้นเราต้องมี Voucher แบบนี้ก่อนนะครับ เราถึงจะแลกได้ แล้วก็ Shadow Booster Voucher ตัวเนี้ยที่เห็นผมยังมีอยู่เนี่ย เกมจงใจให้เรามีนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยถ้าเราแลกออกไปแล้ว Shadow Booster Voucher ตัวนี้จะหาย และเราจะได้คอร์ส6ส่วนที่เป็นคอร์สฟ้า ตามอาชีพนี้มาใช่ไหมครับ แต่มันเคยประสบปัญหาว่าบางท่านแบกของมาเยอะมากจำนวนตรงเนี้ยมีถึง 95 96 อัน และพอมารับ Shadow Booster Voucher ตัวนี้ทำให้ได้คอร์สฟ้า 6 ส่วนตรงนี้ไม่ครบครับ โดยต้องแก้ปัญหาต่อไปด้วยการไปคุยกับ ticket ซึ่งการคุย ticket ก็ค่อนข้างจะมีระยะเวลาที่นานและช้ามากๆนะครับ เขาก็เลยแก้ปัญหาในกิจกรรมนี้ด้วยการที่ให้ใบนี้มันไม่หาย และเรายังจะสามารถแลกได้ เดี๋ยวผมแลกให้ดูครับ ว่าผมมีใส่อยู่แล้วแบบเนี้ยผมก็ยังสามารถแลกได้อีกครับผมก็ยังได้เหมือนเดิมครับในคอร์ส Mintel and Wanderer ครับผม ส่วนอาวุธนะครับที่เป็นในส่วนของ Booster Weapon เนี่ยเลือกกันดีๆนะอย่า Enter รัวๆนะครับ เล่นอาชีพไหนเลือกของอาชีพนั้นนะครับผม และในส่วนของชุดก็เช่นกัน มันมีให้เลือกหลากหลายอย่า Enter รัวๆเช่นกันครับ เพราะไม่งั้นการปั้นตัวมา115แล้วคุณไม่ได้อ่าน Enter รัวๆจะทำให้เสียหายทั้งหมด และต้องกลับมาปั้นตัวใหม่ ต่อมาเรามาอยู่ทางโซนซ้ายกันครับ เป็น NPC ที่ชื่อว่า Sorting ครับผม NPC ตัวนี้มีหน้าที่ทำการสุ่ม clan ให้เราครับ ให้เราเลือก clan ครับ เขาบอกว่าเราไม่มีตั๋ว Hunting Invitation Ticket มา เราจะไม่สามารถคัดเลือกเข้า clan ได้ครับ โดยที่ตั๋ว Hunting Invitation Ticket นี้อยู่ที่ไหน อยู่ในกล่องเลเวล 130 ครับ ใครยังไม่ได้กด กดออกมาได้เลยครับ และก็จะขึ้นคำว่า Event ที่หัวของ NPC Sorting ครับผม ให้เราคุยครับ เลือก clan ได้เลยครับ เลือกว่าเริ่มต้นคัดสรรครับ ผมก็ได้อยู่ใน clan ของวิงเกอร์นะครับ ใครไม่ได้แบบผมไม่ต้องตกใจนะ เพราะมันเป็นการสุ่ม clan นะครับ ผมอยากได้ในส่วนของตระกูลไฮเน่ที่ได้หมวกมาเพิ่มอัตราการ drop ครับ แต่ตระกูลของวิงเกอร์นั้น เมื่อเราคุยกับเขาเรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นการ buff เพื่อตีบอส 50%ครับ ก็ไม่ถูกใจสิ่งนี้ครับ เราจะสามารถเปลี่ยน clan ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน clan ให้ดูนะครับ เผื่อมันจะทำได้นะครับเขาบอกว่าการเปลี่ยน clan จะสามารถทำได้ในช่วง เฉพาะเวลา 7 โมงถึง 23:59 ของวันพฤหัสเท่านั้น ซึ่งวันนี้ที่ผมอัดคลิปเป็นวันจันทร์ครับ ก็เดี๋ยวรอวันพฤหัสค่อยไปย้าย clan อีกทีนึงครับ แต่ถ้าใครถูกใจแล้วก็ไม่ต้องย้ายเนาะ ใช้ไปยาวๆครับ วิงเกอร์ตีบอส 50 ตัวเนเลียสได้ของปั๊มมาปั๊มครับ และตัวสุดท้ายเป็นไฮเน่ได้หมวกมา ซึ่งจะเอาไว้ตีมอนกิจกรรมแล้วเพิ่มอัตรา drop rate ครับดับถัดมาครับเป็น NPC ดิงดิงครับผม NPC ดิงดิงต้องการ Monster Coin 10 อัน เพื่อทำการสุ่มของครับ โดย Monster Coin ตัวนี้นะครับ ก็จะ drop จาก Monster กิจกรรมอยู่ใน map กิจกรรมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในลำดับถัดไป ส่วนใครอยากไปดูก่อนก็กด time stamp ไปได้เลยครับ เราสามารถเดลหรือตั้งร้านขายได้นะครับสำหรับ Monster Coin ตัวนี้ เลือกว่าลองสุ่มดูครับ มันก็จะสุ่มให้เลยนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะครับ ได้ในส่วนของการ์ดบอสนะครับ ก็คือการ์ดซาร่า Power Score นะครับผม มันมีทั้งการ์ดบอสที่เป็นในส่วนของ seal เนาะให้เราได้ลองใช้ ก็มีในส่วนของเศษการ์ดปลอมนะครับ ก็พวกอาหารแล้วก็พวกของนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นใบ AB อะไรประมาณนี้ครับแต่ถัดมาครับในโซนซ้ายเนาะคือ NPC Royal Page Bell ครับ เมื่อเราคุยกับเขา เขาจะโชว์หน้าต่างการแลกเปลี่ยนของต่างๆ มาให้เราครับ ที่เราจะแลกเปลี่ยนเขาได้ เราต้องมีในส่วนของ Royal Coin ตัวนี้ก่อนครับ Royal Coin ตัวนี้นะครับได้มาจากการทำกิจกรรมล่า monster ประจำวัน และเราก็จะได้มานะครับและอีกส่วนหนึ่งได้จากไหน อีกส่วนหนึ่งได้จากตู้ดิงดิงตรงนี้ด้วยครับ เมื่อกี้ผมอาจจะพูดตกไปเนาะก็ใครสะดวกแบบไหนจะไปทำกิจกรรม หรือจะมาสุ่มจากตู้ดิงดิงก็สุดแล้วแต่ครับ ก็สามารถแลกของได้ตามนี้เลย ราคาก็ตามนี้นะครับ ใครอยากได้ปักปืนก็ 2,000 อัน ก็คิดว่าไม่ยากเย็นเกินไปนะครับ ในกิจกรรมนี้ NPC รองสุดท้ายครับ ก็จะชื่อว่า NPC Max ครับผมมีหน้าที่เอาเศษการ์ดต่างๆ มาแลกให้เป็นการ์ดจริงครับ โดยอัตราการแลกอยู่ที่ 100 ต่อ 1 ครับผม NPC กินเนี่ยเป็น NPC ที่ให้ quest ประจำวันเราในการล่า monster นะครับ เมื่อเราล่า monster เรียบร้อยเรามาคุยกับเขาเราจะได้เหรียญ Royal Coin ตัวนี้มาครับผม โดยที่เราจะเข้าไปล่า monster ได้นั้น เราต้องมีตาบ้านทั้ง 3 ตระกูลก่อนนะครับ ถึงจะมาคุยกับ NPC Green ตัวนี้ได้ โดย NPC กินก็จะมีทั้งหมดอยู่ 5 หัวข้อนะครับ โดยที่หัวข้อแรกเรามาเริ่มกันเลย จะเป็นในหัวข้อรับแล้วก็ส่งภารกิจก็คือการล่า monster ครับเขาจะมี monster ให้เราล่าตามช่วงเลเวลเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ละกันว่าเลเวลเท่าไหร่ล่า monster อะไร ผมสุ่มได้เป็นล่า Blue Moon โลลิลูลิครับผมจำนวน 10 ตัวเนาะข้อที่2นะครับเป็นการบริจาค seal จากบอสกิจกรรมนะครับซึ่งเราอ่ะไม่มีเพราะเราไม่ได้ไปฆ่าบอสนะครับเราก็เลยยังไม่ได้ในส่วนของวาเคลลี่ seal มาครับก็จะบอกว่าเราไม่มีวัตถุดิบทั้ง 2 อย่างก็ไม่สามารถบริจาคได้ครับแต่ถ้าใครมีอยากบริจาคก็ลองมาบริจาคดูเนาะหัวข้อที่ 3 ครับเป็นแต้มสะสมปัจจุบันครับตอนนี้ในตระกูลที่ผมอยู่คือในตระกูลวิงเกอร์นะครับก็มีแต้มสะสมอยู่ที่ 1,866 เนาะในหัวข้อสุดท้ายจะเป็นหัวข้อรับรางวัลแต้มสะสมครับเขาจะรวบรวมจนถึงวันพฤหัสช่วง 7 โมงเช้าครับและเราจะรับรางวัลได้อีกทีเมื่อไหร่ก็คือสัปดาห์หน้าหลัง 7 โมงเช้าครับหรือเซิร์ฟเวอร์เปิดนั่นเองครับก็เรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับทุก NPC ว่าแต่ละ NPC มีหน้าที่ทำอะไรบ้างในส่วนของกิจกรรม 3 ปีรอบนี้ครับแต่ยังไม่จบครับมันยังเหลืออีกหนึ่งอย่างก็คือวิธีการไปที่ map มอนกิจกรรมครับไม่ว่าจะไปเก็บเลเวลทำภารกิจหรือไปล่าบอสนะครับมันจะต้องไปที่เมืองฮูเกลครับผมแต่เราสามารถกดผ่านในส่วนของตราบ้านไปได้เลยครับเดี๋ยวผมกด double click ไปให้ครับ เราก็จะมาอยู่ตรงลานกิจกรรมครับแล้วก็จะมี NPC ชื่อว่า Gatekeeper อยู่ตรงนี้ครับให้เราคุยกับ Gatekeeper และก็ให้เราเลือกนะครับว่าจะเข้าไปชั้น 1 ชั้น 2 หรือชั้น 3 โดยชั้น 1 2 3 เนี่ยเลเวล monster ก็จะแตกต่างกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูเนาะแต่คงไม่ได้ฆ่าอะไรนะครับเข้าไปดูบรรยากาศเฉยๆนะครับนี่นะครับนี่ก็คือหน้าตาของลานกิจกรรมนะครับ
ชาวประมงก็คง
มอนค่อนข้างจะโหดอยู่พอสมควร ก็ให้เรากดใบเดฟกดอะไรพวกนี้นะครับ แล้วที่นี่สามารถจะกด teleport หรือ wing ได้ แต่ไม่สามารถเอาบิชอปเข้ามาเรียกรวมเหมือน map ปาร์ตี้ปกติได้นะครับผม ในส่วนของ map กิจกรรมนั้นนะครับ ผมคิดว่าเราควรต้องมีของระดับหนึ่งเนาะซึ่งหลาย ๆ ท่านก็ได้บอกผมไว้ว่าของฟรีมันอาจจะไปได้ไม่ค่อยสุด อาจจะต้องเติมของถ้าใครอยากจะลงไปเลเวลที่ map กิจกรรมนะครับ เพราะว่ามอนมันโหดมาก ซึ่งเพื่อน ๆ ก็เห็นแล้วแหละว่ามันโหดประมาณไหน PC ตัวนี้ชื่อว่า Mimic 3 Anniversary ไม่เกี่ยวนะครับ กับกิจกรรมรอบนี้ มันเป็นของในส่วนโปรโมชั่นเลเซอร์นะครับ ก็บอกไว้เผื่อใครงงไงว่าผมไม่พูดตั้งแต่ตอนแรกมันคือ NPC อะไรนะครับผม ใครดูมาถึงนะตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมาก ๆ ถ้าชอบหรือถูกใจไงก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe นะครับลำลงคลิปใหม่ live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผม และก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วนนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ